ฝากทางเขตพื้นที่การศึกษานะครับ และก็ผู้เกี่ยวข้องได้ช่วย ทำความเข้าใจและ ในเรื่องที่ เราได้มอบอำนาจให้ผู้ในการเขตพื้นที่การศึกษา และเขตพื้นที่การศึกษาดำเนินการแทนโรงเรียนขนาดเล็กนะครับ ที่มีนักเรียน หกสิบ คนลงมาเนี่ยครับผมได้รับทราบข้อมูลว่ามีหลายเขตพื้นที่ดำเนินการได้เป็นอย่างดีนะครับ ผมเรียนเน้นย้ำอีกนิดหนึ่งว่าเรื่องนี้เราต้องการที่จะลดภาระของครูในโรงเรียนขนาดเล็กที่เรามีเด็กอยู่น้อย มีครูอยู่ สองสาม คนนะครับ และครูยังจะต้องทำภาระในเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างหรือทำงานธุรการทำให้ครูเสียเวลาที่จะได้จัดการเรียนการสอน ภายใต้แนวคิดที่เราบอกว่าจะคืนครูให้กับห้องเรียน คืนเวลาเรียนให้กับนักเรียนนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ผมเข้าใจว่าเขตพื้นที่การศึกษาหลายเขตก็จัดกิจกรรมนี้ได้เป็นอย่างดี และเรียนเน้นย้ำว่าถ้าเขตพื้นที่ใด ดำเนินการเรื่องนี้แล้วประสบปัญหาหรือมีอุปสรรคก็ให้แจ้งมาที่สพฐได้ พวกเราพร้อมที่จะรับฟังและพร้อมที่จะช่วยเหลือนะครับ เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเพื่อให้ครูนะครับได้ทำหน้าที่จัดการเรียนการสอนกันอย่างจริงจังนะครับ